วันนี้ผมจะมาเล่นกลสูตรเวียดนามให้ดูนะครับตอนนั้นผมไปที่เวียดนามนะครับ ไปเจอพวกนักมายากลหลายๆคนเขาก็มาเล่นกลให้กันดูนะครับผมก็เล่นด้วยนะครับแล้วผมจำได้อีกอันหนึ่ง คนเวียดนามนะเขาเล่นเป็นกลสูตรนะครับกลสูตรนี่ผมชอบมากๆเลยอย่างนี้พอนับลงไปนะครับนับลงไป1 2 3 4 5 6 7 A หัวใจนะครับ A โพแดงนะครับ Ace of Heart โอเค อันนี้ใบที่7ไม่ใช่7แล้วเขาจะนับลงไปอีก นับลงไปให้ครบ ครึ่งกล่องนะครับ7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26ก็คือครึ่งของสำรับเนี่ยนะเท่ากันเท่ากันโอเค เพี้ยเลยโอเค26ก็เป็น52ใบโอเคตอนนี้เราก็จะมาแบบนี้นี่ หงายขึ้นมาอันนี้1นะครับ1ถือว่า1นะครับนับไปให้ครบ10 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบถัดไปอันนี้ถือว่าเป็น10เลยนะ อันนี้5 6 7 8 9 10โอเคนะ แล้วก็ ตอนนี้เรามานับรวมกันมาบวกกัน อันนี้10 11อีก5เป็น16เราจะนับไปลงไป16ใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เมื่อกี้จำได้ไหมเบอร์อะไร เบอร์เอโพแดง เห็นไหมมันตรงพอดีพอดีเลย เล่นง่ายไหม ไม่ต้อง setting ไม่ต้อง setting โอเคไม่ต้อง setting เลยเป็นสูตรอัตโนมัติโอเคเนี่ยทำตามแบบที่เมื่อกี้นี้ผมเล่นน่ะเล่นได้เลยโอเค